สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันดาอุปเสริฐเป็น ผู้จ้างงานในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของตำบลสำนักขุนเณรอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรค่ะ จุดประสงค์ที่เราเข้าร่วมโครงการนี้ก็คือได้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้ประจำลดลง หลังจากที่ได้ทราบข่าวการรับสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอดงเจริญก็เลยมีความสนใจที่มาสมัครแล้วก็ได้ผ่านการคัดเลือกเข้ามา ตัวดิฉันเองรับผิดชอบเกษตรกรจำนวนสามราย ซึ่งวันนี้เราจะมาติดตามความก้าวหน้า ของโครงการในแปลงของคุณนฤทาแซ่หลี อยู่ตำบลสำนักขุนเณรอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนฤทาแซ่หลีเป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของตำบลสำนักขุนเดนอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรค่ะ ที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ เพราะว่า หลังจากได้รับทราบข่าวจากเกษตรที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยว่าจะมีการขุดบ่อน้ำให้ เราก็เลยมีความสนใจเพราะว่าเราต้องการที่จะได้บ่อน้ำในการมาทำเกษตรนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้สั่งมาแล้วนะคะ เราก็จะมีการวางแผนโดยการจะทดลองเลี้ยงกุ้งก้ามกรามค่ะในบ่อที่ขุดเข้าร่วมโครงการนะคะ
เพราะว่าในเขตพื้นที่เนี่ยการบริโภคกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นกุ้งก้ามกรามหรือกุ้ง กุ้งขาวมีเยอะค่ะ แต่ว่ายังไม่มีใครผลิต เราจะเป็น ก็คือแนะนำจะทดลองในในบ่อนี้ค่ะ อันหนึ่งก็คือจะเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังเพื่อการบริโภคในพื้นที่แล้วก็ทำการตลาดในพื้นที่ค่ะ แล้วก็คาดว่าหลังจากนี้เราก็จะมีการปลูกมะละกอใช่ไหมคะทำสวนกล้วยเพิ่ม
ใช่ใช่ค่ะก็คือพืชที่เรามองไว้ในตอนนี้นะคะก็จะเป็นมองพืชระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวเพื่อที่จะได้มีรายได้อย่างมั่นคงทุกช่วงเวลาซึ่งก็คงจะจะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีการวางแผนกับพี่ๆอีกทีหนึ่งว่าเราจะเริ่มปลูกอะไรตรงไหนแต่ก็ต้องรอรอความพร้อมของของเรื่องของน้ำแล้วก็น้ำฝนที่จะลงมา สุดท้ายนี้นะคะก็มีความรู้สึกขอบคุณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้โอกาส เกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะที่เราจะได้ต่อยอดแล้วก็
เพื่อ
พัฒนาการเกษตรของเราในอนาคตให้ก้าวหน้าไปยิ่งกว่าเดิม
ในส่วนของผู้รับจ้างงานนะคะ ขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญแรงงานคืนถิ่น แล้วก็แรงงานที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ